คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH ละ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นั้นเพื่อน โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อน แล้วก็ยังมีเพื่อนพี่ๆน้องคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม มาจองอีกแล้วเหรอ มาจองอีกเวหนึ่งอ่ะ ไอ้ที่เล่นมาจองจนแบบเบื่อป่ะเพื่อนเพื่อนเบื่อป่ะ ถ้าเบื่อก็บอกกันได้นะหรือใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ขอนเข้ามา วันนี้เอาทุนมา202 บาท เฮ้ยไม่ใช่222 บาทโอ้โหเฮีย สมองรวนหรือเปล่าเพื่อนมาดิมาวันนี้ก็ เริ่มต้นก็ bet 3แล้วก็30หมุนแบบเปิดเทอร์โบนะเพื่อน แล้วเปิดเทอร์โบดีโอ้โหเป็นไง เฮ้ยมาแล้วจ้ะ ก็มาจองอีกแล้วอ่ะเบื่อไหมเพื่อนผมเบื่อแล้วแต่ผมก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วเกมเนี้ยมันลูกรักของผมตั้งแต่ต้นแรกของผมเลยนะ ก็คือแบบทิ้งไปไม่ได้หรอก สองหมอสี่หมอสองหมอสายไก่เฮ้ยเฮียอะไรเงียบว่ะแล้ววาง3ตัวดอกเนี่ยโอ้โห60 บาทสวยงามมาแล้วมันกลับมาแล้วจ้ามันกลับมาแล้ว เลียเลยครับเลียเลยครับ เลียเลยดอกนี้72 บาทเพื่อน โอ้โห เป็นไง30หมุนแบบเปิดเทอร์โบเพื่อนๆมากูเป็นเทอร์โบแล้วก็อีก30หมุนเหมือนเดิม bet 3เพื่อน ไอ้เหี้ยแม่งก็เงียบดีเหมือนกันนะแม่งก็เงียบดีเหมือนกัน เธอมันจะไม่ละลายอุ้ยแล้วไพ่ดอกนี้บึ้มขึ้นมาโอ้โห12 บาทเพื่อน สุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮีย สวยงามแล้วหมามาดอกนี้ยังไงบึ้มกันไหมไม่บึ้มนะจ๊ะ ไม่บึ้มนะ เฮีย คือแบบว่าปังไม่ไหวเลย เธอมันจะไม่ละลายโอ้ยแล้วหมามาดอกนี้24 บาทเมื่อแล้ววาย2ตัวสวยงาม45 บาทมาแล้ว ยังไงต่อโอ้โห สุดยอดสุดยอดพระเจ้าช่วยกูท้อเลย470 บาทนะดอกนี้ ไอ้เหี้ย ปังปะ มาจออีกแล้วเหรอ แต่มันก็แจกนะเพื่อน มันอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์แล้วดอกนี้ฮะโอ้โหวาย3ตัว โอ้โห36 บาทแล้วดอกนี้ไง โอ้โห5กลมไม่มาเหี้ย โอ้โหเพื่อนถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนดอกนี้ได้มา90 บาท ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำ18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะน้องๆโอเคหรือเปล่า ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะจุ๊บๆฝากไว้คิดจะแตะต่อแตะต่อแตะ อันนี้ส้มยมทูตนะ ไอบัตรส้มยมทูตนะเพื่อนตัวเนี้ยต่อแตะต่อแตะ เอาเฮ้ยมาหน่อยยังไงดอกนี้บึ้มกันมา24 บาทแล้วยังไงต่อดอกนี้บึ้มกันมาอีก สวยงาม51 บาทแล้วดอกนี้บึ้มกันมาหมามาดอกนี้ สวย ไม่มีตัวต่อไอ้เหี้ย102 บาทดอกนี้เป็นไง ตอนนี้กำไรก็มา400กว่าบาทเลยนะเพื่อน โอเคนะ ไอ้เหี้ยเอาทุนมาเท่าไหร่222 บาทโอ้โหไล่แดงลูกพ่อ48 บาทเมื่อใจเย็นๆใจเย็นๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆกินน้อยๆแต่กินนานๆนะ มาอีกเรื่อยๆหมามาดอกนี้แหละเบิ้มขึ้นมาโอ้โห67 บาทนะใจเพื่อนๆ สวยงามแล้ว2ขีดต่อแล้ว คอมโบอย่างเงี้ยโคตรสะใจโคตรชอบอ่ะเพื่อนชอบจริงสะใจจริงไอ้เหี้ย โอ้ยเพื่อนก็ถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษอีกทีแล้วกันเพื่อนมันติดอ่ะเพื่อนคือแบบ ทำไม่ได้อ่ะ เป็นตัวของผมเองอ่ะก็ขอโทษเพื่อนด้วยนะ น้องๆหนูด้วยนะเพื่อน159 บาทเมื่อกี้นะ โอเค โอเค ไหลดีจริงๆเมื่อไหลมาเรื่อยๆ54 บาทแล้วดอกนี้ไง ยังโอ้โหเหี้ยกูนึกว่า5ขีดต่อไอ้สัส โอ้โหแล้วดอกนี้60 บาท90 สตางค์ ไอ้เหี้ยเบส3ว่ะเบส3แม่งมาดีว่ะ นะเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวพอกูขึ้นเบสสูงๆนะเบส8เบส9เลยเงียบกริบโอ้โหไม่หยุดได้ด้วย ติดไหลไงติดลื่นไงเหี้ยไม่หยุดได้ด้วยไอ้สัสคือแบบ เกินปุยมุ้ยหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาเดี๋ยวกูขึ้นเบ็ดให้ดูไอ้สัตว์มาโอ้ยเพื่อนผมไม่อยากพูดไม่อยากเลยขอโทษด้วยเพื่อนนะผมไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวมันพูดออกมาแล้วอ่ะ มาขึ้นเบ็ด 6ไปเพื่อน bet 6สัก30หมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไว้นะจ๊ะ โอ้ย เข้าฟรีเป็น6ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มายังไงคงต้องแจกแล้วล่ะเบ็ด6ด้วยไอ้เหี้ย ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อโอเคเปล่าโอเคบอกโอเคมา นะใครเชฟตัวไม่ใช่ไอ้เหี้ย เจริญพรเด้อไอ้เหี้ย1 บาท กับไอ้20 สตางค์เพื่อน เข้าเพื่ออะไร ถามหน่อยว่าเข้าเพื่ออะไร นะ ถ้ามึงเข้าอย่างนั้นมึงไม่ต้องเข้า เสียใจมากเพื่อนๆเข้าฟรีเหี้ยเบ็ดหกได้1 บาท คือเกินไปหรือเปล่าแต่แตกนอกได้ดีนะเพื่อน183 บาทนะดอกนี้ แตกนอกได้ดีนะ ไอ้เหี้ยคือแบบ แตกในอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่น่าเข้าอ่ะเอาจริงๆอ่ะ กูนึกว่ามันจะมาดีใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วแม่งดูดิ1 บาท คือแบบว่า ไอ้เหี้ยกูต้องไปฟอกไตแล้วล่ะไอ้สัตว์เกลือจัดอ่ะ อันนั้นคือแบบว่าลดประมาณ118 ล้อที่ขนเกลือมาคว่ำไอ้เหี้ย คือแบบโคตรของโคตรเกลืออุ้ยแล้วดอกนี้300 กว่าบาท385 บาทเพื่อนเอาว่ะ เอาว่ะ ก็เพื่อนคนไหนที่อยากแตกโดนแบบผมนะอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วกูไม่ดีใจแล้วกูไม่ดีใจแล้วเพื่อนกูกดให้มันผ่านไปเถอะเอากดให้มันผ่านไปกูรู้ว่ามันไม่แจก อะไอ้เหี้ย มาตั้งแต่เมื่อกี้เพื่อนๆคือแบบว่าเสียใจกูอย่างความรู้สึกมาก ขอโทษนะเพื่อนที่ผมพูดคำหยาบเยอะไปนะ ต้องเข้าใจผมนะเป็นไง ดูดิเจริญพรไอ้เหี้ยไป ไปเหอะมึงไม่น่ามาเข้าอ่ะเอาจริงๆอ่ะแต่ตอนนี้ก็ได้กำไรมา1,051 กว่าบาทนะ bet 7ไปเพื่อน bet 7อุ้ยใช่วะ bet 6ดิ bet 6แบบอะไรวะ แบบ30 หมุนแล้วก็ปิดเทอร์โบอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบว่าไม่ โอ้โหเข้ามาแล้วแบบว่า คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เสียใจมากเพื่อน เสียใจมากเสียใจจริงๆนะ คือแบบ เศร้าอ่ะเพื่อน ไอ้เหี้ยแต่แตกนอกมึงดีมากเลยมึงปลอบใจกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ มึงปลอบใจด้วยการแตกนอกดีๆปะเนี่ย159 บาท ถ้าผมพูดคำหยาบเยอะไปก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนก็เข้าใจผมนะเพื่อนนะก็ขอโทษจริง ก็พยายามไม่พูดนะแต่มันก็ ยากนิดหนึ่งเพื่อน โอ้ยดอกนี้ไง5กลมต้องมาช่องแรกแล้วล่ะสวยงาม120 บาท120 บาทดอกนี้เป็นไงมาอีกเท่าไหร่มาอีกเท่าไหร่179 บาทเพื่อนโอ้โหตายแล้วตัวเอง ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe หน่อยนะเพื่อน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ ก็ขอขอบคุณคนที่กดไลค์ที่กด subscribe ด้วยนะ ก็ใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้เด้อ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำตามให้นะเพื่อน ก็เมื่อคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมอยากเล่นอยากแตกง่ายแตกดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อน ก็ ลองทักไปถามก็ดูดอกนี้โอ้โหดอกนี้ปึ้มเข้ามา486 บาทอีเหี้ยแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยเลิกดีกว่าไหม เลิกไหมแตกดอกเงี้ย2,000กูเลิกดีไหมฮะ 2,000ปุ๊บกูเลิกดีป่ะ เอาป่ะ ฮะน้องๆหูเลยได้มา200กว่าบาทแล้วยังไงต่อขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยนะ มาหน่อยมาหน่อย682 บาทเป็นไงเพื่อน ไอ้เหี้ยแม่งปังว่ะ น้ำลายไหลเลยเหี้ยวันนี้ต้องกินหมูกระทงกินไต่นงไต่น้อยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ต้องไปกินอาหารระดับภัตตาคารหรือเปล่าเอ้ยภัตตาคารเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วไอ้เหี้ย ก็บวกวันนี้ก็น่าไปกินข้าวครอบครัวนะเพื่อน เบิ้มเข้ามาดอกนี้เป็นไง180 บาทแล้วจ้าน้องๆมันต้องอย่างนี้ อ่ะ ถ้าเกิดกำไรผมถึง 2,500 ผมเลิกแล้วโอเคบ้านเพื่อน ดอกเมื่อกี้ได้มา229 บาทนะ229 บาทนะเพื่อนอย่าไปหวั่น อย่าไปไหวนะน้องๆก็ จะบอกว่าไงดีอ่ะเพื่อน ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำ18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อโอเคป่ะ ก็เชื่อฟังพี่หน่อยนะน้องๆถ้าไม่เชื่อฟังอ่ะ เดี๋ยวโดนนะ โดนอะไร โดนกระทืบไงเหี้ยเด็กดื้อไอ้สัส มาเป็น10เลยดีกว่าขอสัก10หมุนไปก่อนเพื่อน10หมุนแบบเปิดเทอร์โบไปเพื่อนอย่าไปหวั่นอย่าไปวนอะไรอุ้ย120 บาท มาเลยจ้ะ ถ้าเกิด 2,500 ปุ๊บ 2,600 กูเลิกเลยเพื่อนนะ ก็พอค่าข้าวอะไรอย่างเงี้ย นะอุ้ย เป็นไงมาแล้วมันมาแล้วกูร้อนเลย กูร้อนเลยนะ มาไอ้เฮียได้มา340 บาทและดอกนี้มาบึ้มเข้ามา เพื่อนๆ2,545 บาทจริงๆ โอ้โหไม่ได้เรื่องนั้นเพื่อนเอาทุนมา222 บาทนั้นเพื่อน ก็ได้กำไรพอสมควรนั้นเพื่อนก็ ขอจบคลิปเลยละกันเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกรอบนึงละกันเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์หรือแต่ง่ายแต่ดีผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ก็ลองทักไปถามมาดูแต่ถ้าเกิดลิงก์กลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยเพื่อนกลุ่มโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราหลากหลายเกมเลยนะ ใครที่อยากรู้ว่าเกมไหนแตกก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะย้ำอีกรอบนึงเพื่อน ก็ บอกมาจากช่องล่องตรงล่องโต๊ดอะไรก็ดีนะเพื่อน ก็ บักแอปเปิลก็บักส้มก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนโอเคนะบุยบุยจุ๊บจุ๊บ ปะปะปามปะปะปาม
快点吧，我等得。